สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Tahi Shooter Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวและอธิบายอย่างละเอียดเกี่ยวกับ เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคใหม่ของประเทศไทย Thailand Next Generation Stealth Bomber Jet ซึ่งเป็นโครงการที่กำลังสร้างความตื่นเต้นอย่างมากในวงการอาวุธทางอากาศของเอเชีย เราจะพูดถึงทุกด้านตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายที่โดดเด่นราคาโดยประมาณและสรุปความคิดเห็นในตอนท้ายไปกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่นี้มีดีไซน์ที่โดดเด่นและล้ำสมัย ตัวเครื่องมีลักษณะทรงปีกผสม Blended Wing Body ที่รวมลำตัวและปีกให้เป็นชิ้นเดียว เพื่อให้สามารถลดการสะท้อนของเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เส้นสายของตัวเครื่องเรียบลื่นไร้รอยต่อ ไม่มีส่วนยื่นภายนอกที่ไม่จำเป็น พื้นผิวถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์พิเศษ Radar Absorbent Material พร้อมการทำสีด้านเพื่อลดการสะท้อนของแสงทำให้มองแทบไม่เห็นในสภาพการบินกลางคืน ส่วนช่องบรรทุกอาวุธถูกซ่อนอยู่ภายในตัวเครื่องเพื่อคงสภาพล่องหน และยังสามารถเปิดออกได้อย่างรวดเร็วเมื่อถึงเวลาปฏิบัติภารกิจ ภายในห้องนักบินได้รับการออกแบบให้ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยเน้นความสะดวกสบายและการทำงานแบบศูนย์กลางข้อมูล ห้องนักบินใช้ระบบจอสัมผัสแบบเต็มรูปแบบ Glass Cockpit ที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงและหมวกนักบินที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบแสดงผลได้โดยตรงทำให้นักบินมองเห็นข้อมูลภารกิจโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ภายในยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิระบบลดแรงสั่นสะเทือน และที่นั่งที่ออกแบบมาเพื่อลดความเมื่อยล้าระหว่างการบินระยะไกล ด้านหลังของห้องนักบินเป็นห้องอุปกรณ์ภารกิจที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามประเภทงาน เช่นภารกิจโจมตีหรือการรบอิเล็กทรอนิกส์หรือการลาดตระเวนทางอากาศ ด้านสมรรถนะเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการบินระยะไกล ความเร็วสูงและล่องหนจากเรดาร์ศูนย์กลางของพลังขับเคลื่อนคือเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงแต่ยังคงเงียบและควบคุมความร้อนได้ดี ระบบการจัดการความร้อนและเสียงถูกออกแบบให้ลดการตรวจจับจากอินฟราเรด เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ในระดับความเร็วสูงกว่าความเร็วเสียงช่วงสั้นๆ และสามารถบินในระยะปฏิบัติการหลายพันกิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบนำทางและเรดาร์ตรวจจับศัตรูแบบ AESA ทำงานร่วมกับ AI ที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัยเครื่องบินลำนี้ติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่มีระบบสำรองหลายชั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาด ระบบตรวจสอบสุขภาพของเครื่อง Health Monitoring System จะคอยวิเคราะห์ความผิดปกติและแจ้งเตือนล่วงหน้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ระบบป้องกันตนเองจากขีปนาวุธเช่นเครื่องปล่อยแผ่นสะท้อน Chaff และเปลวไฟหลอก Flare รวมถึงระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ECM ช่วยให้เครื่องสามารถเอาตัวรอดในพื้นที่อันตรายได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยนักบินออกจากเครื่องฉุกเฉิน Ejection System ที่ทำงานรวดเร็วและปลอดภัยตามมาตรฐานล่าสุด จุดขายที่โดดเด่นของเครื่องบินลำนี้คือความสามารถในการปรับภารกิจได้หลายรูปแบบในเครื่องเดียว ทั้งการโจมตีทางอากาศการรบอิเล็กทรอนิกส์การลาดตระเวนหรือแม้แต่เป็นศูนย์กลางควบคุมทางอากาศ Air Command Node นอกจากนี้ยังเป็นผลงานที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างวิศวกรไทยกับพันธมิตรต่างประเทศ ทำให้ประเทศไทยมีความสามารถในการผลิตและซ่อมบำรุงเองในอนาคต เพิ่มความมั่นคงทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมภายในประเทศ สำหรับราคานั้นยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากการประเมินคาดว่าแต่ละลำอาจมีมูลค่าอยู่ในช่วง 8,000 ถึง 10,000 ล้านบาทขึ้นอยู่กับระบบและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้ง อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาแบบระยะยาว ลดต้นทุนด้วยการใช้ชิ้นส่วนร่วมกับเครื่องรุ่นอื่นและระบบซ่อมบำรุงในประเทศ สรุปแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคใหม่ของไทย ถือเป็นก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีทางทหารที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของชาติ มันผสมผสานความสามารถในการล่องหน ความเร็วสูงระบบอัจฉริยะและการปรับภารกิจที่ยืดหยุ่นไว้ในลำเดียว นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งความมั่นคงทางอากาศของประเทศไทย และจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติในอนาคตอย่างแท้จริงครับ